ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกับกวางนะคะ ช่อง kwangtarot ค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นดวงความรักของชาวธาตุดินค่ะ ธาตุดินก็มีราศีมังกร ราศีพฤษภ แล้วก็ราศีกันย์นะคะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างค่ะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ในคลิปนี้เป็นแบบ timeless นะคะ ก็คือดูเมื่อไหร่ก็จะเป็นคำทำนายในช่วงระยะเวลานั้นๆนะคะ แล้วก็เป็นคลิป random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า เขารักจริงหรือเปล่านะ เราจะมาเช็คกันนะคะว่า ในตอนนี้ความรู้สึกเขาเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ เข้ามาหาเราเพื่ออะไรนะ มาหลอกจริงใจหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะคะ ดวงก็จะเป็นดวงโดยรวมนะคะ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ ส่วนท่านใดที่อยากจะเช็คดวงกับกวางนะคะ เป็นเรื่องราวของคุณกับเขาโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาได้ค่ะ ใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่า kwangtarot นะคะ หรือว่าจะจิ้มลิงก์ด้านล่างก็ได้ค่ะ กวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์ให้แล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า สถานการณ์ความรักระหว่างคุณกับเขาเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ขอไพ่ก่อน1ใบนะ1ใบ Page of Cups ค่ะ คนที่คุณคุยอยู่ค่ะ อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำก็มีราศีมีน ราศีกรกฎ แล้วก็ราศีพิจิกค่ะ สามารถดูวันที่แล้วก็เช็คราศีได้ด้านล่างนะคะ เป็นการนับแบบตะวันตกค่ะ ต่อมานะจ๊ะ เป็นไพ่9ไม้ค่ะ ความรักความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะมีปัญหาเรื่องเดิมๆซ้ำๆนะคะ ในระหว่างช่วงเวลาที่คุณคบกันเนาะนะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้ว แต่ยังคาราคาซังกันอยู่ นะคะ ยังมีปัญหาตามกันมาอยู่นะ เขาอาจจะพยายามเข้ามาขอโทษขอโพยกับคุณก็ได้นะคะ เหมือนสำนึกผิดเนาะ แต่ว่าตัวคุณก็อาจจะกลัวๆค่ะนะว่า เขาจะทำเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ มาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ Temperance ค่ะ คนที่คุณคุยค่ะ อาจจะเป็นชาวราศีธนูค่ะ หรือไม่ก็เป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนก็ได้นะคะนะ หรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ไปไปมามานะ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวบล็อก เดี๋ยวไม่บล็อกนะคะ ถ้าอย่างตอนนี้ค่ะ ถ้าห่างๆกันไปก็มีโอกาสมากๆค่ะ ที่เขาจะติดต่อกลับมา หรือบางทีเขาอาจจะส่องคุณอยู่ด้วยนะ อยากรู้ความเป็นไปเป็นมาเกี่ยวกับตัวคุณ แต่ว่าไม่กล้าค่ะ ไม่กล้าที่จะเข้าหาก็ได้นะคะ มาดูกันต่อนะเขาคนนี้อาจจะเป็นคนที่มีความคิดเด็กๆก็ได้นะคะ ดูแล้วอาจจะไม่รู้จักโตค่ะ อาจจะไม่ค่อยวางแผนอะไรในชีวิตสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่า เรื่องของการเอาใจการพะเน้าพะนอเนี่ยอาจจะเก่งในการพูดให้เราสบายใจแบบนี้นะคะหรือน่าจะเก่งนะต่อมาค่ะเป็นไพ่เด็กถือดาบค่ะ คนที่คุณคุยอยู่นะคะอาจจะเป็นชาวธาตุลมด้วยก็ได้ค่ะธาตุลมก็มีราศีกุมราศีมิถุนแล้วก็ราศีตุลค่ะคนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่ขี้หึงก็ได้นะ ขี้หึงนะแล้วก็หึงแบบไร้สาระ หรือว่าเขาชอบเอาเรื่องอะไรแบบ ไร้สาระมาทะเลาะนะคะ ซึ่งทำให้เราอาจจะรู้สึกเบื่อก็ได้นะคะ มาดูกันต่อ นะหรือว่า ความสัมพันธ์เนี้ยนะคะเขาอาจจะไปทำอะไรผิดมาสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วในระหว่างเนี้ยณตอนนี้ค่ะคุณยังระแวงเขาอยู่เลยก็ได้นะ ยังรู้สึกระแวงอยู่เลยว่าเอ้ยปัญหานั้นมันจะกลับมาอีกไหมนะเขาจะทำแบบเดิมอีกไหมนะหรืออะไรแบบนี้นะคะกวางคิดว่าความสัมพันธ์นี้นะคะเป็นความสัมพันธ์ที่ ตัวคุณ อาจจะรู้สึกว่าพยายามอยู่คนเดียวก็ได้นะ อาจจะมีความเหนื่อยก็ได้นะคะนะมาดูกันต่อนะคะ มีไพ่ High Priest ค่ะอาจจะเหนื่อยที่ว่าทำไมความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนสักที ทั้งที่เราเนี่ยทุ่มเทให้กับเขานะคะแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเราอยากจะไปต่อแต่ทำไมเขาไม่ชัดเจนไม่ชัดเจนในที่นี้อาจจะเป็นในเรื่องของสถานะก็ได้หรืออาจจะชัดเจนในเรื่องอื่นๆก็ได้นะคะในเรื่องของความรู้สึกหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะนะ มาดูต่อบางคนเนี่ยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแล้วบางทียังไม่เปิดเผยก็มีนะ โอ้ เป็นความสัมพันธ์ที่ต้องอยู่ในความลับนะคะ คราวนี้เรามาดูอีกค่ะมีไพ่6เหรียญค่ะ บางทีคุณอาจจะรู้สึกได้ว่า ความสัมพันธ์ที่มีอยู่เนี่ย เหมือนเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เท่าเทียม เหมือนคุณรู้สึกว่าคุณพยายามอยู่ฝ่ายเดียวอะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจให้กับเขานะคะแต่ดูเหมือนตัวเขาอาจจะไม่ค่อยทุ่มเทแรงกายแรงใจ เหมือนที่คุณทำ นะอาจจะเป็นฟีลลิ่งของคุณก็ได้นะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องที่กวางบอกไปมันสามารถสลับฝั่งกันได้แล้วก็เหตุการณ์ที่กวางพูดมานะคะถ้ารู้สึกว่ามันตรงกับคุณอย่างน้อย1เหตุการณ์2เหตุการณ์นะคะคุณก็สามารถดูคลิปนี้ได้จนจบทั้งคลิปเลยนะคะแต่ถ้าไม่ตรงก็ไปดู EP อื่นหรือว่าจะไปดูหัวข้ออื่นๆก็ได้นะคะ แล้ว กวางยกตัวอย่างเนาะ จะได้เห็นภาพง่ายๆนะคะอย่างแบบคุณอาจจะเป็นคนที่ทักหาเขาก่อนประจำก็ได้ นะ เวลาเขาหายไปหรืออะไรแบบนี้เราต้องทักหาเขาก่อนง้อเขาก่อน อาจจะเป็นแบบนี้นะคะ มาดูกันต่อมีปัญหาอะไรอีกบ้างนะคะ3ถ้วยนะคะกวางคิดว่าคนคนนี้ก็น่าจะ ติดเพื่อนติดปาร์ตี้พอสมควรเลยนะคะนะหรือว่าคนรอบข้างของเขานะคะเพื่อนฝูงอะไรอย่างเงี้ย มีอิทธิพลกับเขาค่อนข้างสูง นะหรืออาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่คุณอาจจะโดนเทบ่อยๆนัดเอาไว้แล้วปรากฏว่าเทแบบ last minute เลยไปกับคนอื่นซะงั้นนะคะไปกับ กิ๊กก็ได้นะคะไปกับเพื่อนก็ได้นะ นะอาจจะแบบเทแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วอ่ะ ที่กวางดูไพ่มานะคะกวางก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ในคลิปนี้ใน EP นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่มีเรื่องราวมีปัญหาค่อนข้างเยอะนะคะอีลุงตุงนางพอสมควรเดี๋ยวเรามาดูกันต่อค่ะว่าณตอนนี้ค่ะความรู้สึกของเขาเป็นยังไงเขารักคุณจริงหรือเปล่านะที่มามาไปไปเนี่ย สรุปรักหรือเปล่านะ Chariot ค่ะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนอ่ะก็สามารถมีความรักได้เนาะ นะ ต่อมาค่ะมีไพ่8ไม้ค่ะ Devil ค่ะ แล้วก็2ไม้ค่ะ Hangman ค่ะโอ้ ในไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ถ้าถามคำว่ารักเนี่ย มันไม่มีไพ่ถ้วยดังนั้นกวางก็ยังไม่บอกยังบอกไม่ได้เนอะว่าเป็นคำว่ารัก แต่กวางอยากจะบอกว่า เขารู้สึกหลงคุณ นะใช้คำนี้ได้เพราะมีเดวิลขึ้นมา หลงคุณคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาเขาห่างไปเขาก็ยังคงคิดถึง ลองสังเกตว่าความสัมพันธ์เนี้ยมามาไปไปแต่ก็คือยังตัดกันไม่ขาด นะคะ ยังตัดกันไม่ขาดยังวนเวียนอยู่ในชีวิตของกันและกันนะคะถึงเขาจะมีใครถึงเขาจะพูดคุยอะไรกับใครเขายังคงนึกถึงคุณอยู่นะ บางคนเนี่ยอาจจะมีเรื่อง18บวกเข้ามาแล้วเนี่ยเขาก็นึกถึงเรื่องแบบนั้นนะคะแล้วเขาก็คิดว่า ตัวคุณนั้นเนี่ยเป็นคนที่ มีจริตจักร้านดี แซบอยู่ นะเป็นแบบนี้ค่ะ แต่ว่ามันไม่ใช่ยังบอกไม่ได้ว่ามันเป็นความรักอะค่ะ นะ อีกอย่างหนึ่งนะพูดอันนี้ ไม่ได้เข้าข้างคนดูนะแต่ว่าก็พูดอ่านตามไพ่นะคะมีไพ่ Chariot นะคะมีไพ่8ไม้แล้วก็2ไม้ใครที่ห่างๆกันอยู่นะคะว่าคิดว่าเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมานะคะเดี๋ยวเขาก็ติดต่อมาแล้วตัวเขาเองเขาคนนี้นะคะเขาอยากที่จะไปต่อด้วยนะ อยากที่จะไปต่ออยากที่จะพูดคุยนะคะ อยากที่จะมีความสัมพันธ์ดีๆกับคุณอีกครั้งหนึ่งเนี่ยค่ะอยากจะพุ่งตรงเข้ามาหาคุณเลยนะคะแล้วครั้งนี้การที่เขามา เขาอยากจะมองอนาคตด้วยนะคะอยากจะพูดถึงอนาคตด้วยนะความไม่ชัดเจนอาจจะเป็นความชัดเจนก็ได้ เนาะ นะแต่ก็ต้องระวังค่ะว่าปัญหาหลายๆอย่างมันอาจจะยังมีอยู่ อาจจะเป็นในเรื่องของนิสัยของเขาก็ได้ที่เป็นคนเจ้าชู้ ก็อาจจะยังคงต้องมีอยู่เนาะอะไรแบบนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องราวอื่นๆก็ได้นะคะเขาอาจจะเป็นคนที่ไปติดเพื่อนอย่างเงี้ย ก็อาจจะยังคงต้องติดเพื่อนอยู่นะคะดังนั้นเราก็อาจจะต้องพิจารณาเอาค่ะว่า จะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้จะไปต่อดีหรือว่าพอแค่นี้เนาะแต่ยังไงก็แล้วแต่ทั้งหมดทั้งมวล เขาอยากไปต่อจ้ะ นะสั้นๆง่ายๆเขาอยากไปต่อจ้ะ มาดูต่อนะคะมาดูต่อค่ะ ถ้าไปต่อแล้วจะเป็นยังไงนะคะไปต่อแล้วจะเป็นยังไง King of Cups ค่ะ แล้วก็9เหรียญค่ะตามด้วย3ไม้ค่ะ แล้วก็ Hermit ค่ะ อีกอันนึงนะแล้วก็ King of Wands ค่ะ ถ้าไปต่อนะคะกวางคิดว่าความสัมพันธ์เนี้ย ดีนะดีขึ้นได้แน่นอนนะคะดีขึ้นได้แน่นอน จะมีความเข้าใจมากขึ้นเขาจะเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจำได้ไหมเอ่ยไพ่ใบแรกอะค่ะ เนี่ยไพ่ใบแรกที่เราเปิดมาเลย เป็นไพ่เด็ก เนาะเด็กน้อยนะความคิดเขายังเด็กน้อยอยู่ก็ได้ช่วงนี้ ทุกอย่างโฟกัสอยู่กับตัวเองโลกหมุนรอบตัวเองไม่ค่อยมองอนาคตสักเท่าไหร่ไม่ค่อยสนใจความรู้สึกของคุณเท่าไหร่แต่ การกลับมาครั้งนี้นะคะหรือว่าช่วงเวลานับจากนี้ไปนะคะกวางคิดว่าเขาจะ เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นเนี่ย ไพ่คิง ไพ่คิงนะคะ ไพ่ Hermit นะคะ จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นจะเข้าใจถึงปัญหามากขึ้นและเข้าใจความรู้สึกคุณมากขึ้น ยิ่งเป็นไพ่ถ้วยด้วยนะคะ King of Cup จะสนใจความรู้สึกของผู้อื่นมากขึ้นจากเมื่อก่อนไม่สนใจ ฉันลอยตัวฉันทำอะไรฉันลอยตัวฉันทำอะไรฉันไม่ผิด <laughs> แต่ณตอนนี้เริ่มรู้สึกแล้วเริ่มรู้สึกใคร่ครวญถึงการกระทำของตัวเองมากขึ้นกว่าเดิม นะคะ เลิศอยู่นะดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณค่ะว่าคุณจะให้โอกาสเขาอีกครั้งไหมเนาะ มาดูกันต่อนะคะว่าเขาคิดยังไงกับคุณนะคะ เขามองคุณเป็นยังไง Queen of Wands ค่ะเมื่อกี้ King of Wands เนาะแล้วก็ Queen of Wands ไพ่คู่กัน นั่นหมายถึงว่า ความคิดที่เขามีคือเขาอยากให้คุณอยู่เคียงข้างเขา หลายๆอย่างมันถูกจริต หลายๆอย่างมันคลิกมากๆเลย เห็นไหมไพ่เดวิลอ่ะ ไม่ผิดเลยนะคะ ที่เขาหลงคุณที่เขายังนึกถึงคุณอยู่ เพราะว่ามันมีหลายอย่างที่มัน connect กันค่ะ คุณกับเขา นะ เขาต้องการคนเก่งและคุณก็เป็นคนเก่ง เขาต้องการคนที่มีเสน่ห์ใช่ค่ะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เป๊ะเลยนะคะอ่ะคราวนี้มาดูต่อนะว่าเขาคิดยังไงกับคุณอีกบ้างนะคะ Friend ค่ะ อยากกลับมาคืนดี อยากจะมาสานสัมพันธ์ค่ะนะดูจากรูปก็ได้นะคะ Beauty and the Beast นะคะ โอ้อยากที่จะกลับมาสานสัมพันธ์คิดถึงอยู่เสมอ นะคะ แล้วก็ไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ อันนี้มันเป็นดวงโดยรวมเนาะมันไม่ใช่ของคนใดคนหนึ่งนะคะ มันอาจจะเป็นของแบบเป็นคนธาตุดินทั้งหมดเลยอะไรอย่างเงี้ย ถ้าอยากจะดูแบบส่วนตัวมันก็จะมีความแม่นยำมากกว่าเนอะก็สามารถมาดูส่วนตัวกวางได้ ก็แอดไลน์มาได้เนอะใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะ มาดูกันค่ะว่ายังไงต่อนะดูกับกวางไม่ต้องกลัวความลับรั่วไหลนะคะ ทุกอย่างเป็นความลับหมดนะคะ แล้วก็มีไพ่หนึ่งเหรียญนะ แล้วก็ The World ค่ะ คุณมีคุณค่าสำหรับเขาเสมอนะคะ อันนี้คือไพ่เลขหนึ่งคือไพ่เริ่มต้นใช่ไหมอันนี้คือไพ่ The World คือไพ่จุดจบใช่ปะนั่นหมายถึงว่าเขาอยากที่จะมีคุณตลอดไปอ่ะ อยู่ด้วยกันจนจบอ่ะ Happy Ending อะไรแบบเนี้ย last forever ประมาณนี้เลย นะกวางอ่านดูเวอร์เป็นไม่เวอร์จริงแล้วไม่เวอร์อ่านตามไพ่ไม่เวอร์ นะคะ อะไรที่ว่าดีก็รับเอาไว้เนอะอะไรที่ไม่ดีก็เราก็ทิ้งมันไปหรือว่าเราอาจจะปรับปรุงแก้ไขก็ได้นะคะ ขอดูอีกหนึ่งใบค่ะ3เหรียญค่ะอยากกลับมาพูดคุยอยากจะชี้แจงแถลงไขนะคะคิดถึงมิตรภาพดีๆของคุณค่ะคิดถึงเรื่องราวดีๆของคุณด้วยนะคะคราวนี้เรามาดูไพ่ข้อความกันค่ะ ขอดูไพ่ข้อความหน่อยนะคะ เขาบอกว่าเขาจะทำให้คุณเห็นถึงความจริงจังในความสัมพันธ์นี้ค่ะ เลิศอยู่นะณตอนนี้คุณอาจจะมีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็ได้ดังนั้นเขาก็อยากที่จะให้สถานะกับคุณแต่ถ้าณตอนนี้คุณเป็นแฟนกันนะคะเขาก็อยากทำให้เห็นถึงว่าเขายังอยากที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะอยากให้มันก้าวหน้าอยากให้ความรู้สึกมันพัฒนาเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะแบบนี้นะคะ เขาอยากทำให้คุณเนี่ยมีความสุขนะ เขาอยากนี่คือข้อความในใจของเขานะ เขาอยากทำให้คุณมีความสุขนะ อ่ะแล้วก็ตัวเขาอะอยากที่จะเริ่มต้นใหม่กับคุณอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ตัวคุณนะคะว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะ อ่ะเรื่องราวของคุณได้จบลงแล้วในคลิปนี้นะคะใครที่อยากจะดูส่วนตัวก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะกวางใส่ลิงก์เอาไว้ในคอมเมนต์แล้วนะคะหรือว่าจะแอดไลน์ ID มาก็ได้ค่ะใส่ตัวแอดแล้วก็พิมพ์คำว่ากวางทาโร่นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกวางด้วยค่ะวันนี้กวางขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย